ทีนี้จะยกตัวอย่างให้ฟังอีกด้วยเรื่องที่ เทศเมื่อคืนก่อนนี่ ว่า ความรู้สึก ของคนเรา ซึ่งทำให้เกิดความสำคัญมั่นหมายนั่น ควรจะจัดเป็นสี่ประเภท จึงจะหมดจด แต่คนธรรมดาสามัญรู้จักเพียงสามประเภท อันที่หนึ่งเรียกว่า รู้สึกว่ากูขาดทุน อันที่สองรู้สึกว่ากูเสมอตัว อันที่สามเรียกว่ากูได้กำไร คนปุถุชนคนธรรมดาเหล่านี้โง่ถึงขนาดที่เรียกว่าไอ้ทั้งสามอย่างนี้มันต่างกัน มันต่างกันอย่างตรงกันข้ามในทำนองนั้นว่าอันหนึ่งมันขาดทุนอันหนึ่งมันได้กำไรอันหนึ่งมันเสมอตัว มันโง่เพราะมันรู้แต่เพียงสามอย่าง ไม่รู้จักอย่างที่สี่ที่เรียกว่านิพเพธิกภาคิยสัญญา คือความรู้ที่มันจะแทงตลอดไอ้สามอย่างโง่ๆนั่น ให้ทะลุเข้าไปว่ามันเหมือนกัน ไม่รู้สึกว่าขาดทุนมันก็โง่ชนิดหนึ่งรู้สึกว่าเสมอตัวมันก็โง่ชนิดหนึ่งรู้สึกว่าได้กำไรมันก็โง่ชนิดหนึ่งซึ่งเป็นความโง่ด้วยกัน อันหนึ่งไม่ให้เกิดเวทนา เป็นทุกขเวทนาเมื่อขาดทุน มันก็เดือดร้อนไปตามภาษาทุกขเวทนาเกิดโทสะเกิดในโกธะนะ ตกนรกไปตามแบบนั้น อันหนึ่งได้รู้สึกว่าได้กำไรมันก็สบายดีใจลิงโลดเป็นสุขเวทนามันก็โง่หรือบ้าไปตามแบบนั้น ส่วนที่เสมอตัวนี่มันก็ยังเป็นโมหะ ความรู้สึกที่เป็นโมหะยังสงสัยยังหวังยังอะไรต่อไปอีก จึงเรียกว่าโง่เสมอกัน แต่คนธรรมดาไม่รู้สึกอย่างนั้น ก็จะรู้สึกยินดีเมื่อได้กำไร แล้วก็เสียใจเมื่อขาดทุน แล้วก็หวังต่อไปเมื่อมันเสมอตัว ไอ้เรื่องนิพเพธิกะ ภาคิยสัญญานั้นมันมาในทางลักษณะที่บอกว่า รู้สึกว่าขาดทุนนี่ก็ยังโง่รู้สึกว่าเสมอตัวก็ยังโง่รู้สึกว่า ได้กำไรก็ยังโง่ เพราะคนเหล่านั้นมันโง่ไปตามเวทนานั้นๆที่ถ้าจะไม่ให้โง่ ก็หมายความว่า เมื่อมันมีการขาดทุนเกิดขึ้น ต้องให้ความขาดทุนนั้นทำให้เราฉลาดในเรื่องนั้นๆ แล้วเมื่อความเสมอตัวเกิดขึ้นก็ต้องให้ความเสมอตัวนั้นทำให้เราฉลาดในเรื่องนั้นๆแล้วเมื่อการได้กำไรเกิดขึ้นก็ต้องให้การได้กำไรนั้นทำให้เราฉลาดในเรื่องนั้นๆ คือมันให้ปัญญาทั้งสามอย่าง ไม่ใช่มันให้ความยินดียินร้ายอันหนึ่งเศร้าอันหนึ่ง ละเริง เหลิง เราลองคิดดูอันไหนเป็นวิทยาศาสตร์ คนที่เมื่อมันขาดทุนแล้วมันเสียใจพอกำไรแล้วมันดีใจ เสมอตัวมันก็หวังต่อไปอย่างนี้มันเป็นวิทยาศาสตร์หรือไม่ ไม่มีลักษณะแห่งความเป็นวิทยาศาสตร์ คือมันโง่ไปด้วยอำนาจอวิชชา มีความยึดมั่นถือมั่น ได้อย่างใจก็ ดีใจไม่ได้อย่างใจก็เสียใจหรือโกรธ ถ้าเป็นวิทยาศาสตร์มันก็ต้องรู้ว่าไอ้ความรู้สึกสามอย่างนี้นั่น มันสำหรับคนโง่ มีอวิชชามีอุปาทานและยึดถือไปแบบหนึ่งแบบหนึ่งแบบหนึ่งสามแบบ แต่แบบของพระพุทธเจ้าท่านถือว่ามันเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมเสมอกัน คือว่าคือความรู้สึกที่จะต้องเกิดขึ้นตามกฎเกณฑ์ของ ธรรมชาติ เสมอกันเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมเสมอกัน ไม่ควรจะยึดถือว่าเป็น ที่น่ารักน่าพอใจหรือน่าโกรธน่าเกลียดน่า คิดดูอันไหนมันเป็นวิทยาศาสตร์กว่าหรือรู้อันคนไหนมันจะรู้วิทยาศาสตร์กว่า ถ้าคนหนึ่งพอขาดทุนแล้วโกรธเสียใจพอได้กำไรแล้วยินดีเลิง เสมอตัวก็หวังต่อไปอีกเนี่ยคนชนิดนี้มัน อย่างหนึ่ง ไม่คนหนึ่งมันรู้ว่า มันเป็นเพียงความรู้สึกที่มันเกิดมาจาก ความปรุงแต่งในจิตใจเมื่อมันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น แล้วก็มายินดียินร้าย มายินดีในส่วนที่ว่าเป็นกำไรหรือยินร้ายในส่วนที่ว่าขาดทุน หรือไม่หวังอะไรในส่วนที่เสมอตัวคงมีใจคอ ที่ฉลาดขึ้นไปกว่าเดิม เมื่อมันขาดทุนก็รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันก็ต้องเป็นอย่างนี้แล้วก็เป็นธรรมดาก็ไม่ได้เสียใจอะไร เมื่อได้กำไรมันก็พิจารณาดูว่ามันก็ต้องเป็นอย่างนี้ตามกฎอย่างนี้อย่างนี้ไม่แปลกอะไรแล้วก็ไม่ยินดีอะไรที่มันจะได้กำไร เมื่อเสมอตัวก็รู้อย่างเดียวกันอีกว่ามันมีสิ่งต่างๆแวดล้อมอยู่อย่างนี้มันผลมันก็ออกมาอย่างนี้คือสิ่งที่เราเรียกว่าเสมอตัว นี่ก็ระบุตรงๆไปได้เลยว่าปุถุชนคนโง่คนพาลคนเขลาคนหลงในโลกนี้มันจะมีความรู้สึกว่าได้กำไรเสมอตัวหรือขาดทุน ส่วนพระอรหันต์จะไม่มีความรู้สึก ว่า ขาดทุนหรือเสมอตัวหรือได้กำไร เพราะจิตมันไม่ยึดถือในเวทนา ที่จะเกิดขึ้นตามเหตุการณ์นั้นๆแล้วก็จะไม่เกิดเวทนาด้วย ถึงว่าพระอรหันต์จะมีการทำอะไรลงไป ซึ่งส่วนตัวเองก็ไม่ต้องการอะไรแล้วไม่จะทำเพื่อผู้อื่นนี่ ก็จะไม่มีความรู้สึกที่จะสรุปได้เป็นว่าขาดทุน หรือเสมอตัวหรือได้กำไร จะมีความรู้สึกแต่ว่าสิ่งนี้ต้องเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ มันมีสิ่งแวดล้อมมากมายหลายอย่าง มันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยแล้วมันมีผลขึ้นมาอย่างนี้ ที่คนโง่เรียกว่าขาดทุนนะหรือที่คนโง่เรียกว่าได้กำไรหรือว่าเสมอตัว พระอรหันต์จึงไม่มี ความรู้สึกสามชนิดนั้น แต่มีความรู้สึกอย่างที่สี่ ที่เรียกว่านิพเพธิกะภาคิยสัญญา คือมีความรู้สึกที่แทงตลอดไอ้ความโง่สามชนิดนั้นได้หมด ความรู้สึกที่แทงตลอดความโง่ว่าขาดทุนว่าเสมอตัวว่าได้กำไรได้หมด ในความโง่ว่าได้กำไรขาดทุนเสมอตัวเลยกระจายสูญหายไปหมด ไม่เหลืออยู่รอหน้า ก็คิดดูว่าใครเป็นนักวิทยาศาสตร์มากกว่ากัน ปุถุชนคนโง่ที่มันมีความรู้สึกสามอย่างนี้กับพระอรหันต์ที่ไม่มีความรู้สึกสามอย่างนี้ได้ ในระหว่างสองพวกนี้ใครเป็นนักวิทยาศาสตร์มากกว่ากัน เนี่ยถ้าเข้าใจข้อนี้แล้วจะเข้าใจได้ทันทีว่าเรียนพุทธศาสนาก็เรียน ในวิธีทางของวิทยาศาสตร์เป็นวิทยาศาสตร์ แต่มันเป็นวิทยาศาสตร์ฝ่ายวิญญาณฝ่ายสปิริชวล เป็นทักขันที่อันอื่นเอามาเข้ากับชุดนี้ไม่ได้ เนี่ยผมพยายามทั้งนี้ ก็เพื่อให้เข้าใจคำว่า จะเรียนพุทธศาสนาอย่างวิทยาศาสตร์